สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กซ์ลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูกกมธ.ศึกษาจัดเสวนาการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานรวมกันอยู่หรือแยกกันทำกับอนาคตพรบการศึกษาแห่งชาติที่จะเกิดขึ้นเพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาการศึกษาให้บรรลุเป้าหมายในการพัฒนาประเทศณ ห้องประชุม สี่ศูนย์สอง สี่ศูนย์สาม ชั้น สี่ อาคารรัฐสภาฝั่งวุฒิสภาคณะกรรมาธิการการศึกษาวุฒิสภาจัดเสวนาเรื่องการจัดการการศึกษาขั้นพื้นฐานร่วมกันอยู่หรือแยกกันทำกับอนาคตพรบการศึกษาแห่งชาติที่จะเกิดขึ้นโดยมีนายเฉลาพวงมาลัยโฆษกคณะกรรมาธิการและประธานคณะอนุกรรมาธิการการศึกษาขั้นพื้นฐานกล่าวเปิดการเสวนานายกฤษดาคำอาจเลขานุการคณะอนุกรรมาธิการกล่าวรายงานพร้อมด้วยคณะกรรมาธิการคณะอนุกรรมาธิการคณะทำงานจัดทำรายงานการพิจารณาศึกษาเกี่ยวกับการปรับปรุงโครงสร้างหน่วยงานในกระทรวงศึกษาธิการเพื่อขับเคลื่อนภารกิจและพัฒนาคุณภาพการจัดการการศึกษาระดับประถมศึกษาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการเสวนานายเฉลาพวงมาลัยโฆษกคณะกรรมาธิการและประธานอนุกรรมาธิการการศึกษาขั้นพื้นฐานกล่าวว่ารัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพศสองห้าหกศูนย์มาตราสองห้าแปดจวงเล็บสี่ด้านการศึกษาบัญญัติให้มีการปรับปรุงการจัดการการเรียนการสอนทุกระดับเพื่อให้ผู้เรียนสามารถเรียนได้ตามความถนัดและปรับปรุงโครงสร้างของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้บรรลุเป้าหมายดังกล่าวโดยให้สอดคล้องทั้งในระดับชาติและระดับพื้นที่ประกอบกับแผนการศึกษาแห่งชาติพศสองห้าหกศูนย์ถึงสองห้าเจ็ดเก้ายุทธศาสตร์ที่แปดการพัฒนาประสิทธิภาพของระบบบริหารจัดการการศึกษาข้อ หกจุดหนึ่ง กำหนดประเด็นเกี่ยวกับโครงสร้างบทบาทและระบบการบริหารจัดการการศึกษามีความคล่องตัวชัดเจนสามารถตรวจสอบได้ซึ่งมีตัวชี้วัดที่สำคัญเช่นมีการปรับปรุงโครงสร้างและระบบบริหารราชการส่วนกลางส่วนภูมิภาคและสถานศึกษาให้มีเอกภาพสอดคล้องกับบริบทของพื้นที่และการบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาลเป็นต้นดังนั้นการปรับปรุงโครงสร้างในกระทรวงศึกษาธิการหรือแม้แต่การปรับปรุงโครงสร้างหน่วยงานภายในสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานจึงนับเป็นนกลไกสำคัญยิ่งที่จะนำพาการศึกษาของประเทศไทยให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามรัฐธรรมนูญและแผนการศึกษาแห่งชาติดังกล่าวทั้งนี้จะได้นำข้อมูลที่ได้รับไปวิเคราะห์และสังเคราะห์ประมวลผลในการจัดทำรายงานการพิจารณาศึกษาพร้อมทั้งเสนอแนวทางการแก้ไขปัญหาต่อวุฒิสภาเพื่อส่งต่อให้รัฐบาลหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำไปใช้เป็นข้อมูลประกอบการพิจารณาดำเนินการต่อไป ภายในงานเสวนามีการบรรยายพิเศษเรื่องการจัดโครงสร้างกระทรวงศึกษาธิการเพื่อส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยนายพิเชษฐ์โพภักดีรองปลัดกระทรวงศึกษาธิการและนายอรรถพลสังขวาสีเลขาธิการสภาการศึกษาและเรื่องโครงสร้างหน่วยงานกับการพัฒนาคุณภาพการจัดการการศึกษาระดับประถมศึกษาและระดับมัธยมศึกษาโดยนายพัฒนะพัฒนทวีดลรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานสำหรับในช่วงบ่ายมีการบรรยายพิเศษเรื่องการขับเคลื่อนพรบการศึกษาแห่งชาติโดยดร.อำนาจวิชยานุวัฒน์อดีตเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานการเสวนารับฟังความคิดเห็นในประเด็นข้อเสนอการปรับปรุงโครงสร้างหน่วยงานในสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการประกอบด้วยนายเฉลาพวงมาลัยเป็นผู้ดำเนินการเสวนาดร.เทิดชาติชัยพงศ์รองประธานคณะกรรมาธิการการศึกษาสภาผู้แทนราษฎรดร.นิวัฒน์นาคเวศนายกสภาผู้ปกครองและครูแห่งประเทศไทยดร.วิสิตใจเถิงคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานดร.บัณฑิตพัดเย็นนายกสมาคมผู้บริหารโรงเรียนประถมศึกษาแห่งประเทศไทยนายศิรภพเพชรเกตประธานเครือข่ายผู้ประกอบวิชาชีพครูและประเด็นการจัดการการศึกษารวมกันอยู่หรือแยกกันทำอะไรคือประเด็นสำคัญหัวใจของคุณภาพการศึกษา
ษาเกี่ยวกับการปรับปรุงโครงสร้างหน่วยงานในกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อขับเคลื่อนภารกิจและพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาระดับประถมศึกษา สี่ คณะทำงานจัดทำข้อเสนอเชิงนโยบาย เกี่ยวกับการปรับปรุง
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงานสนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพกาแฟฟาทีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูม Ford ทั่วประเทศ
Audio Jungle.